อันสยามยามสงบมิรบสู้ หากลบหลู่โดยอริที่ริหมิ่น จะปกปักรักชาติมาชีวิน ไม่ยอมสิ้นสูญสิ้นแผ่นดินกู ระลึกครั้งยังมีสตรีแกร่ง โรมรันแรงเคียงบุรุษเข้ารุดกู้ ยุทธหัตถ์กร้าวกรานหาญปทู ให้โลกรู้วีรสตรีศรีสุริโยไทย
สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้กับหมอแอน ช่อง YouTube เปิดไพ่อ่านดวง by Ann วันนี้หมอแอนได้ชมการประกวดรอบ prelim prelim ของน้องโอปอสุชาตาช่วงศรี Miss Universe Thailand หมอหมอแอนรู้สึกประทับใจกับชุดประจำชาติ ซึ่งมีพลังมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดลบันดาลให้มีอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เพื่อที่จะทำให้น้องโอปอเด่นดัง เป็นที่จดจำหรือเป็นลางบอกว่าน้องโอปอจะได้สวมมง Miss Universe ในปีนี้หรือเปล่า หมอแอนเลยอยากจะเปิดไพ่ เพราะเห็นความตั้งใจของน้องโอปอมาก และคิดว่าน้องโอปอมีความพร้อมสมบูรณ์แบบในทุกทุกรอบไม่ว่าจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำ รอบชุดประจำชาติและชอบรอบชุดราตรี หมอแอนจึงอยากเปิดดวงเพื่อขอแนวทางเป็นไกด์ไลน์ว่าน้องโอปอจะได้สวมมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ นี้ไหม จะเป็น Miss Miss Universe คนที่สามของประเทศไทยหรือเปล่า จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ให้ทั้งโลกได้เห็นความงดงามของหญิงไทย ผ่านตัวน้องโอปอหรือไม่ วันนี้หมอแอนขอเปิดดวงเพื่อจะได้รับรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าน้องโอปอมีโอกาสสูงขนาดไหน หมอแอนขอพลังอำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปทุกองค์ ที่หมอแอนกราบไหว้บูชาจงมาช่วยบันดลบันดาล ให้ไพ่ทุกใบจงเปิดดวงให้น้องโอปอได้รู้ได้เห็นให้แม่นยำด้วยเถิดสาธุ ให้ทุกคนได้รับรู้ ให้ทุกคนที่ชมคลิปหมอแอนได้เห็นว่าพลังของไพ่ยิปซีนี้จะ เป็นจริงหรือไม่ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะทุกคนช่วยกัน โยโรโสโมหะจิเตนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิกเนสายนะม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 ะ โอมสักติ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 โอมอามาสิวะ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 โอมมาลักษมีนะมะมาลักษมีมะมาลักษมีมะมาลักษมีมะมาลายนะมาลายโอมสักติเจสักติอะไรสักติปาลาสักติโอมสักติเจสักติอะไรสักติปาลาสักติโอมสักติเจสักติอะไรสักติปาลาสักติมากะลิมากะลิมากะลิกะลิมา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 เจมากะลิเจมากะลิมหากะลิมากะลิ สิ่งสิ่งทั้งหลายทุกองค์เจ้าที่เจ้าทางที่ครูบาอาจารย์ลูกเจ้าสังคุณฟ้าสมาเช่นดินลูกขอพลังอำนาจจากสิ่งทั้งหลายมาลงที่ไพ่เพื่อเปิดดวงให้น้องปอได้น้องโอปอได้รู้ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆองค์จงบันดลบันดาลให้ไพ่ทุกใบ ที่ลูกจะเปิดดวงให้น้องโอปอสุชาตาช่วงสีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ได้รู้ได้เห็น ว่าเขาจะได้สวมมงกุฎ มิสยูนิเวิร์สในปีนี้ไหม หมอแอนขอเลือกเป็นไพ่ชุดปรึกษาชะตาเจ็ดใบ เหมือนปีที่แล้วที่หมอแอนได้เปิดให้กับน้องแอนโทเนียโพซิลแล้วหลังจากชุดนี้แล้วหมอแอนจะ ถามคำถามโดยตรงว่าน้องโอปอจะได้สวมชุด ได้สวมมงกุฎมิสยูนิเวิร์สคนที่สามหรือเปล่านะคะ หมอแอนได้ทำการสับไพ่ หลับตา เพื่อเลือกไพ่ให้กับน้องโอปอนะคะ หมอแอนกำลังนึกถึงหน้าน้องโอปออยู่นะคะ แล้วก็นึกถึงชื่อน้องโอปอ ตอนนี้หมอแอนได้เลือกไพ่มาแล้วนะคะ หมอแอนได้หลับตา เพื่อจับไพ่นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ไพ่ปรึกษาชะตาเจ็ดใบเสร็จแล้วนะคะ หมอแอนจะเริ่มเปิดดวงนะ โอ้โห ตายแล้ว ยังไงก็มีโอกาสสูงมากค่ะ ได้ไพ่อันดับหนึ่ง ไพ่ยิปซีคือไพ่เดอะซันนะคะ ตอนนี้ดวงน้องโอปอมาตั้งแต่ก่อนที่จะประกวดแล้วค่ะ ดวงเขาเพื่อจะเป็นดาราเพื่อจะสวมมงกุฎโดยตรง ดวงเขาเกิดมาเพื่อที่จะได้รับเป็น มิสยูนิเวิร์ส ค่ะ ปัจจุบันนี้ โอ้โห โชคก็เข้าข้างเขาอีก เขามีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะดังทั่วโลกเป็นที่ เป็นที่ จดจำของคนทั้งโลก เป็น เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกจะต้องชื่นชมแล้วก็ตบมือให้กับเขานะคะ ดวงกำลังจะส่งเสริมดวงเขาให้ หมุนเปลี่ยนไปในทางดี ตัวเขาอะคิดถึงเรื่องการเงิน เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่ ปลูกสร้างจากสิ่งที่เล็กๆไปจนมี เรื่อยๆขึ้น แสดงว่าเขาอะเป็นคนที่เก็บทุกเม็ดนะคะ ปัญหาก็คือว่า โอ้โห ไม่มีอะไร แค่กลัวชาติอื่นเขาทุ่มเงินแค่นั้นเองนะคะ กลัวชาติอื่นเขาทุ่มเงินโหวตหรือว่าทุ่มเงิน ให้กับนางงามของประเทศเขานะคะ แต่รอบข้างเราอุ้ยมีคนรักเขาเยอะมาก หมอแอนแสดงความยินดีด้วยค่ะยังไงน้องโอปอมีโอกาสสวมมงสูงมาก ได้รับชัยชนะทุกอย่างการแก้ไขปัญหาไพ่สรุปก็คือโอ้โหพอได้สวมมงกุฎเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย The Justice ก็มีการสวมมงกุฎอยู่แล้วแล้วเป็นการตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดแสดงว่าทุกคนไม่มี ข้อขัดแย้งหรือว่า ทุกคนลงความเห็นตรงกันว่าน้องโอปอจะต้องได้สวมมงกุฎเป็น Miss Universe ในปีนี้ สวมมงกุฎแล้วทุกคนก็ยอมรับว่า เหมาะสมที่สุดที่จะเป็น Miss Universe นะคะหมอแอนขอแสดงความยินดีกับ น้องโอปอด้วยน้องโอปอต้องแล้วงานน้องโอปอจะเยอะมากดีไม่ดี อาจจะได้ไปรอบโลกได้มากกว่า ปีที่แล้วที่เดินทางไป ไปรอบโลกปีนี้น้องโอปออาจจะได้เดินทางมากกว่านะคะ หมอออนหมอแอนตื่นเต้นมากและยินดีกับน้องโอปอนะคะในไพ่ชุดนี้คือสวยทุกใบนะคะไม่ต้องกลัวว่าใครจะทุ่มเพราะว่า คนที่ทุ่มอ่ะเขาสู้แรงสนับสนุนจากคนรอบข้างทั่วโลกไม่ได้ค่ะดังนั้นน่ะมงที่สามมาแน่ค่ะทุกคน ต่อไปนะคะหมอแอนจะ ทำการ ถามคำถาม ว่าน้องปอจะได้สวมมงกุฎเป็น Miss Universe ในปีนี้ไหมนะคะหมอแอนรู้สึกตื่นเต้นมากไพ่สวยมากนะคะขอแสดงความยินดีอาจจะเป็นจากพลังของ สมเด็จพระศรีสุริโยไทยที่ทำให้มงกุฎร่วงเป็นลางบอกเหตุให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่า Miss Universe ของคนไทยจะจะมาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอแอนจะเริ่มสับไพ่แล้วหมอแอนได้อธิษฐานก่อนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกองค์เจ้าที่เจ้าทางที่มีครูบาอาจารย์ของลูกชาติหลวงจนฟ้าสภาจิตเทวดาประจำตัวน้องโอปอสิ่งที่น้องปอกราบไหว้บูชาคุณครูบาอาจารย์เขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกป้องรักษาเขา ลูกขอบารมีอำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีบุญสัมพันธ์กับน้องโอปอจงมาช่วยตอบคำถาม แทนน้องโอปอสื่อผ่านหมอแอนในการหยิบไพ่นะคะ หมอแอนจะถามว่าน้องโอปอจะได้ เป็น Miss Universe คนที่สามของประเทศไทยหรือไม่นะคะหมอแอนหลับตาแล้วหยิบไพ่ขึ้นมานะคะ โอ้ยหมอแอนขนลุกค่ะทุกคน โอ้ my god มีโอกาสสูงมากค่ะเพราะว่านั่งอยู่บนบัลลังก์แล้ว เป็นคิงถือถ้วยนี่ก็เป็นสังคมที่ยอมรับอุปถัมภ์ช่วยเหลือและผู้ใหญ่รักรักน้องโอปอมากหมอแอนเขาปิดไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ โอ้ my god สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงมากไม่มีอะไรหยุดเธอได้ค่ะ หมอแอน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าน้องโอปอได้สวมมงกุฎ Miss Universe ปีนี้แน่นอนค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดี แล้วเตรียมตัวต้อนรับมิสยูนิเวิร์สคนที่สามของเราได้เลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้คำทำนายทุก คำถามไพ่ทุกใบที่เปิดมาจงเป็นจริง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดลบันดาล ช่วยเหลือให้ให้น้องโอปอได้สวมมงกุฎเป็นมิสยูนิเวิร์สคนที่สามของประเทศไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สาธุสาธุค่ะ Oh my god เลิศมาก